สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้เราอยู่ที่บริเวณจุดตัดถนนพระราม 6 นะครับ ซึ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ ริมถนนเป็น ชุมชนริมทางรถไฟนะฮะชุมชนบุญร่มไทร ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นครับเป็นเวลาเลิกงานนะครับ 17:04 นาที ที่เห็นแวบๆนะฮะคือที่หยุดรถพญาไทนะฮะ ยาวมาจนถึงพระราม 6 ตรงจุดที่ผู้คนยืนนะฮะยืนยาวไปจนถึงสุดทางนะฮะ ก็จะเป็นที่หยุดรถไฟนะครับ คือรถไฟมาหยุดตั้งแต่นู่นถึงนู่นแล้วฮะ สุดทางเลยค่อยๆไล่เก็บผู้โดยสารไปเรื่อยๆตอนนี้รถไฟจะมาแล้วครับ
ตอนนี้ไม้กั้นลงแล้วนะครับขบวนที่จะมาต่อไป กำลังจะเข้ามานะครับ ส่วนไม้กั้นลงแล้วก็ยังมีรถฝ่ากันอยู่นะครับ ผู้คนต่างก็รอรถนะครับ เต็มเลยนะครับ รถชานเมืองนะรถชานเมืองกำลังจะเข้ามา โอ้โห 4008 ครับ TEK 4008 กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ อัดมาอย่างแรงเลย เนี่ยไม้กันขึ้นแล้วครับมอไซค์ก็ทำงานการปกติเลยครับ ผู้คนก็แห่กันขึ้นรถนะฮะ เยอะคนผู้โดยสารเยอะเลยนะครับ วิ่งกันทั้งสองฝั่งเลยเมื่อกี้คนเต็มนะครับตอนนี้คนจะหมดแล้ว ชมบรรยากาศการขึ้นรถไฟชานเมืองนะครับ ที่บริเวณชุมชนบุญร่มไทรนะฮะก่อนที่จะถูกรื้อนะครับ หลังจากสัมภาษณ์วันนี้ก็มี รื้อไปอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับ ย้ายไปแล้ว ตอนนี้ก็รถเคลื่อนตัวออกไปแล้วครับ กรุงเทพ ฉะเชิงเทรานะฮะ ผ่าน ที่หยุดรถพญาไทแล้วครับ มุ่งหน้าไป สำหรับวันนี้ Take Photo ก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอขอบคุณทุกคนที่ รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ชอบใจก็กดติดตามเลยนะครับ Subscribe ไม่ชอบก็กดเลยนะครับ เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ